สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คัดข่าวดีกับ Family News ค่ะถ้าหากว่าจะพูดถึงสื่อในยุคดิจิทัลนี้แล้วนะคะบางครั้งเราก็อาจจะต้องยอมรับว่ามีเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะเพราะฉะนั้นทางสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนหรือว่าสสดย.นั้นจึงระดมสมองหาแนวทางการออกแบบสื่อเพลงนิทานและสื่อใหม่สำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อให้ได้แนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อการเลือกเนื้อหาและผลิตสื่อที่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนกันต่อไปค่ะ การจัดงานระดมสมองนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนักวิชาการจิตแพทย์เด็กนักวิชาชีพคุณครูอนุบาลพ่อแม่ผู้ปกครองและคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนมาร่วมกันหาแนวทางการออกแบบสื่อเพลงนิทานและสื่อใหม่ที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับเด็กและเยาวชนเนื่องจากผลการวิจัยที่ผ่านมาพบว่านักเรียนในระดับมัธยมศึกษาส่วนใหญ่ใช้สื่อใหม่หรือว่าสื่อดิจิทัลประมาณ 10 ชั่วโมงต่อวันและใช้ต่อเนื่องนานถึง 2 ชั่วโมงโดยไม่ทำกิจกรรมอื่นๆซึ่งก็ส่งผลต่อสุขภาพและค่านิยมที่ไม่ถูกต้องทั้งนี้สื่อวิทยุที่เหมาะสมสำหรับเด็กนั้นมีเพียง3% ขณะที่โทรทัศน์มีเพียง24% เท่านั้นค่ะ การระดมสมองเขาก็แบ่งออกเป็น 3 ห้องนะคะประกอบไปด้วยห้องสื่อใหม่ที่ทุกคนต่างก็มองว่าสื่อใหม่มีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมากภาครัฐและเอกชนจึงต้องให้ความสำคัญให้เยาวชนนั้นใช้สื่อใหม่ให้เป็นเยาวชนเองก็ควรจะต้องระมัดระวังสิ่งที่ไม่ดีที่แฝงมากับสื่อส่วนครอบครัวก็มีบทบาทสำคัญที่จะต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วย ส่วนในห้องเพลงนะคะห้องนี้ก็จะเป็นการหาแนวทางการเลือกเพลงที่เหมาะสมกับเด็กในแต่ละช่วงวัยเพราะว่าเพลงนั้นจะมีผลต่อพัฒนาการและจิตใจของเด็กเมื่อโตขึ้นไปดังนั้นเนื้อหาของเพลงที่ดีจึงควรส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมขั้นพื้นฐานด้วย ส่วนห้องสุดท้ายคือห้องนิทานค่ะที่ได้พูดคุยถึงแนวทางการเลือกนิทานให้เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนซึ่งนิทานมีบทบาทสำคัญมากต่อพัฒนาการของเด็กตามช่วงวัยต่างๆโดยหากเป็นเด็กเล็กนิทานก็จะช่วยกล่อมเกลาให้เด็กเป็นคนดีจิตใจอ่อนโยนมีภาษาและทักษะการฟังที่ดี ทั้งนี้หลังจากที่เสร็จสิ้นการระดมสมองนะคะทางสสดย.ก็จะนำแนวทางต่างๆที่ได้ไปสรุปผลจากนั้นจึงจัดทำสื่อเพลงนิทานและสื่อใหม่ออกมาโดยจะทำเวิร์กช็อปเพื่อทดลองใช้ในเวลาต่อไปซึ่งหากเสร็จสมบูรณ์แล้วประชาชนก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆได้ที่เว็บไซต์ของสสดย.โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยค่ะ
ในเฟสถัดไปอาจจะเป็นปีถัดไปหรืออีก2ปีนี่นะคะเราจะผลิตนิทานมีคุณภาพเหมาะกับยุคสมัยเพลงมีคุณภาพเหมาะกับยุคสมัยและเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายรวมถึงเนื้อหาที่ดีผ่านสื่อใหม่ที่มีคุณภาพด้วยที่ทันสมัยด้วยเพราะเดี๋ยวเด็กบอกว่าเดี๋ยวเชยดูนิทานดูเพลงเขาไม่ดูกันแล้วเขาไปโหลดนั่นโหลดนี่ดูเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเด็กให้มากขึ้นด้วยนี่คือแผนที่วางไว้ในอนาคตว่าเราผลิตแน่นอนและผลิตแล้วไม่ได้ขายเรามีเว็บไซต์ kidsradioclub.or.th เข้าไปดาวน์โหลดสื่อดีๆเหล่านี้ได้เลย
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราคงจะมีสื่อดีๆ และก็เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชนมากยิ่งขึ้นค่ะ